สองรอบหนึ่งอุ้มครับ ข้าวหอมทวี แล้วก็มาปาดหัวสามสี่รอบ น่าจะไปขายบางนาคครับ เจ้านี้ชอบไปขายบางนาค ข้าวเหลืองดีครับ